อ่าเนี่ยดูที่นี่ผิดหูผิดตาเลยครับนี่เห็นไหม เออใส่ขี้ไก่นี่นี่อันนี้ยังแห้งๆอยู่พอดีเดี๋ยวยังรดน้ำมานะครับนี่มาเจอเข้าเยอะเลยไม่ใช่ถุงเดียว ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมยาอยู่กับ สวนไผ่ Nanaaphan หนองชะอมปราจีนครับ นี้จะให้ดูอะไรจะให้ดูเรื่องของไผ่ซางหม่นครับไผ่ซางหม่นเนี่ยอย่างเงี้ย เราจะให้ข้อมูลว่าอันนี้ลุงกลมเรียกว่าไผ่ซางหม่นกิ่งตอนถุงใหญ่ครับ นะมันเป็นยังไงนี่คือมาตรฐานหลังจากเราเลี้ยงเนี่ยนะครับวิธีการก็คือดูดิครับนี่นี่ นี่ชุดนี้มันเป็นชุดที่มันดีเกินก็ว่าได้ นี่ใหญ่เบิ่มเลยเนี่ยถามว่ามีกี่ถุงแบบนี้ไม่กี่ถุงหรอกมาตรฐานเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องมีหน่อนะครับแต่ที่บางบางถุงเนี่ยโอ้โหมันเบ้งเลยเนี่ยเนี่ยดูดิมันออกมาเบ้งเลยก็มีนะครับนี่นี่ก็คือถ้าแม่มันใหญ่อย่างนี้นะลูกมันก็ใหญ่เห็นไหมครับนี่ ก็คือนี่เห็นไหมครับ อ่าทีนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับมีลูกค้าก็มารับแบบนี้เยอะแล้วครับ คือนอกเหนือจาก ที่เราใช้กันประจำประจำเลยนะส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าไผ่ซางหม่นนะครับลุงจะเรียกว่าไผ่ซางหม่นเล็ก ไซส์ไซส์นี่ก็คือไซส์ทั่วไปที่ท่านอื่นก็มีอันนี้ลุงจะเรียกว่ากิ่งตอนถุงเล็กนะครับอันนี้ลุงจะเรียกว่ากิ่งตอนถุงใหญ่ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับนี่แต่มันก็ก็คือมาตรฐานก็คือจะต้องมีหน่อแล้วนะครับแต่ว่าชุดเนี้ยถ้าท่านใดมาช่วงนี้ก็จะได้ชุดที่เลี้ยงมานานนะครับนี่คือตกค้างไว้ตั้งแต่ฝนนะมันน่าจะเกินห้าเดือนแล้วครับมันก็เลยสวยเลยแล้วก็รากแน่นครับนี่ โอ้โหสวยๆมากเลยตอนนี้ก็เริ่มมีเขาเรียกว่าหลายท่านมารับแล้วครับเพราะว่าดูรูแล้วมันช่วงนี้ถ้าเกิดท่านใดนะปลูกด้วยการรดน้ำก็จะได้ไซส์นี้ อันนี้เป็นหกคูณสิบสองแล้วเลี้ยงนานมากปกติถ้าหน้าฝนเนี่ยเราเลี้ยงอยู่ที่ประมาณสามเดือนเป็นอย่างน้อยแต่ชุดเนี้ยน่าจะ หกเดือนเป็นอย่างน้อยแล้วมั้งครับเนี่ยสวยมากเลยแล้วก็พอมาได้ขี้ไก่เออมาได้เทคนิคใส่ขี้ไก่แกลบนี่เร็วเลยแล้วสวยมากนะครับนี่แต่ก่อนเราใส่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวสามสิบเอ็ดแปดแปดแต่ตอนนี้ใส่ขี้ไก่ เล่ดูดีผิดหูผิดตามาเลยเนี่ยนี่นี่นี่อ่าเนี่ยดูที่นี่ผิดหูผิดตาเลยครับนี่เห็นไหม เออใส่ขี้ไก่นี่นี่อันนี้ยังแห้งๆอยู่พอดีเดี๋ยวยังรดน้ำมานะครับนี่มาเจอเข้าเยอะเลยไม่ใช่ถุงเดียว นี่ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ดูดิครับนี่ อ่าตอนนี้ช่วงนี้ได้เลยครับใครมีและอยากจะให้ดูนะครับที่ลุงทำไว้เนี่ย โอ้โหเต็มไปหมดเลย อย่างนี้มันก็โตเร็วนะครับเนี่ยถ้าปลูกแบบนี้นะมันโตเร็วเพราะว่าเราเลี้ยงจนสวยแล้วไงครับ นี่นี่ให้ดูครับอย่างนี้มันเหมือนเราซื้อเวลาละครับคือเราเลี้ยงไว้ให้ก่อนแล้วนะครับนี่ประมาณชุดเนี้ยชุดเนี้ยเกินหกเดือนแล้วครับเนี่ยชุดนี้ก่อนนะแต่เดี๋ยวมันจะมีชุดนี้มันก็จะทำตลอดละครับทำตลอดต่อเนื่องนะครับอยากไปดูใหม่ๆไหมว่าหน้าตาใหม่ๆยังไม่สวยเป็นแบบไหนไปเดี๋ยวไปดูหน่อยแหมเดี๋ยวให้ดูจะสองสวยไอ้ที่ไม่สวยเลยที่เขาทำใหม่ๆหน้าตาแบบไหนนะเขาจะได้มองออกไงเนาะอ่ามาดูครับนี่ ตัวนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับนี่ มันก็จะเดียวๆอย่างนี้แล้วก็นี่เพิ่งเริ่มเริ่มเห็นไหมเนี่ยเริ่มเริ่มจะได้ก็เป็นแบบนี้ จะได้มองภาพออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันแหมมีจะเห็นสวยอย่างเดียว อ่าโอเคนะครับเนี่ยเราเลี้ยงไว้เรื่อยครับเราเลี้ยงทั้งน้ำทั้งปุ๋ย นะครับอ่าโอเคนะครับขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ